อันนี้เป็นของ Vivienne ส่วนอันนี้เป็นของ Polo ซึ่งความยาวเขาเท่ากัน วิธีแรกเราจะพับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เราจะเอาปลายโลโก้อยู่ตรงปลาย เราจะม้วนเหมือนลูกเสือ เราจะปาดมาที่คอแบบนี้ให้มันดูเรียบร้อย เราจะมัดหลวมด้านที่ไม่มีโลโก้ เราก็จะเอาอันเนี้ยใส่เข้าไป เฟกมันก็จะเป็นแบบนี้ โลโก้อันเล็ก หรือถ้ากับเสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้ ซึ่งอีกวิธีอ่ะมันก็จะเป็นการมัดเหมือนเขาเรียกว่าอะไรแอร์โฮสเตสอ่ะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันเอาโลโก้ไว้ข้างหลังแทน โลโก้ไว้ข้างหน้าแบบนี้ ก็ผูกผูกเลย อ่าแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เก็บส่งเข้าไปข้างใน แต่เนี้ยแอบเหมือนคาวบอยไปหน่อย เออหรือจะผูกแบบแอร์โฮสเตสเมื่อกี้ แต่ว่าเราก็เก็บแบบนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็เป็น detail ที่คอน่ารักดี โทนเข้มแม่งกลับดูเท่กว่า แต่ก็นิดนึงคอปกจริงๆมันทำแบบนี้ได้ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่อยากให้มันเห็นชัดมากอะแต่แบบนี้ดูธรรมดาไปใช่ไหม แบบในคอเท่กว่า ก็ประมาณนี้ เราว่าวิธีผูก basic มันคงจะดีที่สุดแล้วแหละ ไม่รู้ว่าการสไตล์แบบนี้มันเหมาะหรือเปล่า มีแบบไหนที่เหมาะมากกว่าเป็นเสื้อเชิ้ตหรือกับเสื้อยืดป่ะ ถ้ามีก็แบบแนะนำหน่อย อยากรู้